ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เราว่ามันนานเกินไปแล้วหรือเปล่า จริงๆเราตั้งใจจะไปดูทะเลหมอกที่กอเซโลนะ เตรียมตัวไว้อย่างดี เตรียมของไว้แล้วด้วย
แต่ดูจากระยะทางแล้ว เราว่ามันไกลเกินไป
ทริปนี้มันก็เลยมาจบที่เกาะช้าง เราเดินทางมาจากกรุงเทพก็ประมาณตีสามออกจากที่นู่น แล้วมาเช้าที่จังหวัดตราด ประมาณหกโมงครึ่ง จากที่เราศึกษาเส้นทางมาแล้วนะ มันก็มีแลนด์มาร์คสำคัญอยู่ที่หนึ่ง ก็คือเป็นจุดที่แคบที่สุดของประเทศไทย เขาบอกว่าที่เนี่ยกว้างเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จากพรมแดนประเทศไทยกัมพูชา แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นชายฝั่งทะเลจังหวัดตราด ข้ามภูเขาก็จะเป็นกัมพูชาละ เราก็เลยแวะมาขึ้นชมจุดชมวิวสักหน่อย ก็เส้นทางประมาณนี้เลย ก็จะขึ้นเนินมานิดนึง ก็แวะพักรถพักคนแป๊บนึง ดูดีๆก็สวยเหมือนกันนะ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลย มีเป็นจุดชมวิวแบบนี้แหละ จริงๆจุดขึ้นเรือเกาะช้างมันก็ถึงก่อนที่นี่นะ แต่ว่าเราอยากจะเลยมาดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็คิดว่าจะเลยไปที่ชายแดนกัมพูชาซะหน่อย เราอยากดูว่ามันบรรยากาศเป็นยังไง เขาทำอะไรกันที่นั่นบ้าง ภาพบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชา ที่เราก็ว่ามันคงไม่แปลกตาเท่าไหร่ ก็จะมีรถบรรทุกรอข้ามฝั่งไป เพื่อที่จะนำสินค้าจากฝั่งไทยไปที่กัมพูชา แล้วเราก็ไปจุดขึ้นเรือเกาะช้างกันต่อเลย ขับเพลินไปนิดนึง เราเลยทางเข้า เราก็เลยเลี้ยวเข้าทางออก พอเลี้ยวเข้ามาเส้นทางก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ จุดขึ้นเรือเกาะช้างมันก็จะมีอยู่สองที่ด้วยกันก็คือท่าเรืออ่าวธรรมชาติแล้วก็ท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์ เราเลือกมาที่ท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์เพราะว่าเราออกจากชายแดนกัมพูชามันจะถึงก่อนท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะ ค่าขึ้นเรือก็ประมาณคนละแปดสิบบาท รถยนต์หนึ่งร้อย พอถึงที่ซื้อตั๋วแล้วก็เขาก็จะแนะนำว่าไปจอดตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวก็ดูกันนะว่าเผื่อเป็นไกด์ไลน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาแบบเรานะ เราลืมบอกไปว่า เรามาเที่ยววันอาทิตย์นอนหนึ่งคืนถึงวันจันทร์ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านชาวช่องเขาอะ กลับกันละ คนมันก็จะค่อนข้างน้อยเลย แล้วคนที่มาขึ้นเรือนะ มีประมาณ ไม่กี่คัน หลังจากซื้อตั๋วเขาก็จะให้ ใบตาราง เดินเรือนะ เขาก็จะมีสัญญาณเป็นไฟเขียวบอกว่าเราสามารถขับขึ้นเรือได้แล้วนะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึง เพื่อนๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับลงเรือนะคะ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
กระจกหน้ารถเราก็จะมัวมัวแล้วก็ สกปรกนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนแมงมันเยอะมาก ครั้งแรกของการมาเกาะช้างนะ แล้วก็ขับรถขึ้นเรือมันก็จะเสียวๆนิดนึง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศชั้นบนที่เขาให้ขึ้นไปนั่งพักข้างบน หรือว่าใครที่จะนั่งรออยู่ข้างล่างรถของตัวเองก็ได้นะ แต่เราก็อยากมาชมบรรยากาศด้านบน ว่ามันเป็นยังไง ใกล้แล้วนะทุกคน ใกล้จะถึงเกาะช้างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เราจะต้องลงตรงนั้นนะ เขาบอกว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายมันจะไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่ว่าเราก็อยากจะไปดูด้วยตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายออกมานะ ก็จะมีรีสอร์ทหรือว่า เอ่อชายหาดประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมี ร้านค้าขายอาหารหรืออะไรนิดๆหน่อยๆ จะเป็นประมาณนี้นะ เกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะคะ ไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย เราก็เลยเดินทางย้อนกลับมาแล้วไปที่พักกัน ที่พักของเราคืนนี้ก็จะเป็น sea view koh Chang นะคะ เราก็จองกับ Agoda ไว้นะคะ ทางเข้ามันจะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะค่อนข้างแคบนิดนึง เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ พนักงานก็จะถามว่าเราชื่ออะไร แล้วก็ขอดูใบรับรองการฉีดวัคซีนของเรานะคะ แล้วก็เปิดในหมอพร้อมให้เขาได้เลย พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพี่เขาขับรถกลับขึ้นมาส่งเราที่ห้องพักนะคะ ห้องพักของเราก็อยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเห็นวิวค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว
Come and fly away with me. Come and fly away with me.
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกันนะว่ามันจะสวยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นทางเดินระหว่างไปห้องพักของเรานะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็ลงไปถ่ายรูปกันนะคะ ก่อนไปอาบน้ำเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องกันก่อนนะ ห้องนอนก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของระเบียงข้างนอกคือโอเคมากๆ มีม้าให้นั่งสองตัว แล้วก็มีโต๊ะหนึ่งตัว มีที่แขวนผ้าให้ด้วยนะคะ อันนี้คือวิวด้านนอกระเบียงนะคะ ของห้องเรา อื้อหือ คือฟินมาก ได้มาพักผ่อนแบบนี้คือมัน มันดีสุดๆเลยค่ะ ห้องนี้เขาก็จะมีห้องอาบน้ำแยกออกมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าสะดวกมาก คนหนึ่งเข้าห้องน้ำอีกคนหนึ่งอาบน้ำนะคะ ก็ใช้ได้เลย อันนี้ก็จะมีครัวเล็กๆนิดนึงนะคะ ไว้ให้ใช้ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูนะคะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างเพอร์เฟกต์แล้วนะคะ สำหรับราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะ เราก็จะพาไปว่ายน้ำเล่นกันก่อนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศของสระน้ำที่เราไปว่ายน้ำนะคะ ของเราก็จะว่ายตรงสระด้านบนนะคะ มันจะมีสองสระ มีสระด้านบนที่เราพักอยู่ แล้วก็จะมีสระด้านล่าง นี่จะเป็นรถรางนะคะ เอาไว้ขึ้นลงระหว่างชายหาดด้านล่างกับด้านบนที่พักนะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของสระน้ำนะคะ เราก็จะถ่ายรูปเล่นกันก่อน เพราะว่าวิวมันดีมาก แล้วเราก็จะลงไปเที่ยวหาดด้านล่างนะคะหลังจากที่ถ่ายรูปเล่นกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลงมาด้านล่างตรงชายหาดด้านล่างของโรงแรมนะคะ จะสังเกตว่าไม่มีคนเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เขาก็กลับกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราว่าเราจะไปพายเรือคายักเล่นกันนะคะ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยแล้วกัน วิวตอนเช้าคือดีมาก อันนี้จะเป็นช่วงเวลาหกโมงถึงเจ็ดโมงนะ คือวิวตอนเช้าคือ คือมันอธิบายไม่ถูกจริงๆ ที่กินข้าวเช้าของเราก็จะอยู่ด้านบนที่เราพักเลยนะ เดินขึ้นมาไม่ไกล หน้าตาอาหารเช้าของเราก็จะประมาณนี้นะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดี เราก็เลยอยากพายเรือเล่นอีกสักทีหนึ่ง แล้วไปเกาะตรงนู้น ใน Google มันขึ้นว่าเกาะมันไหนนะทุกคน วิดีโอตอนที่เราพายเรือไปเกาะมันจะไม่มีนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรากลัวว่าโทรศัพท์เรามันจะบุ๋มๆอยู่ใต้ทะเล หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้ว เราก็เดินทางออกมาเพื่อที่จะไปจุดขึ้นเรือเซ็นเตอร์พอยต์นะ สำหรับค่าใช้จ่ายของทริปนี้ที่เราหมดไปนะ เราก็ไม่ได้กินหรูมาก กินแบบธรรมดาทั่วไป ซื้อของตามเซเว่นแล้วก็ร้านค้าของชาวบ้าน ราคามันจะไม่แรงเท่าร้านอาหารในโรงแรมนะ ค่าที่พักของเราตกคืนละ สามพัน บาท โดยเราได้ส่วนลดจากแอปก็เหลือประมาณ สองพันแปดร้อย ค่าน้ำมันประมาณ สองพันห้าร้อย ค่ากินจิปาถะต่างๆก็ไม่เกิน สองพัน นะ ค่าเช่าเรือคายักสองชั่วโมง สามร้อยหกสิบ บาท แล้วก็รวมๆแล้วอ่ะทริปนี้เราก็หมดไปประมาณ น่าจะประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน หรือ แปดพัน เนี่ย ไม่เกินนี้ สองคนเราก็ตกคนละประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าๆ ทั้งหมดคือ สองวันหนึ่งคืน กินแบบไม่หรู ถือว่าเป็นราคาที่ก็น่าจะสามารถจับต้องได้ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวกันดู สุดท้ายนี้พบกันใหม่ทริปหน้า ถ้ามีตังค์นะ